สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเอ่อ เอฟ ซี นะคะ ไปติดตามตัวเลขกับแม่ปุ๊กนะคะท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นก็ได้ตัวเลขคือกันนะคะ เอฟ ซี เอ่อได้ยินข่าวว่าเพิ่นไปหาเห็ดอยู่เทิงภูนะคะ ผีเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาพี่น้อง เดี๋ยวจะเป็นเลขตัวใดอยากให้ เอฟ ซี นะคะ ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปพี่น้อง เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะฮอนแล้วพี่น้อง
น้องช้าง
มาฮอนมาถึงแล้วพี่น้องมาฮอนมาถึงแล้วนะคะคุณแม่นะคะ มาฮอดมาถึงแล้วแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่หยังจ้ะ
แม่ปุ๊กจ้ะ
คุณแม่ปุ๊ก
ค่ะ
จะได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมานั่นได้เลขบ่แม่
ได้มาสี่งวดแล้วจ้ะ
ก่อนหน้านี้ที่เจ๊ตังบ่ได้มาตามนี่ได้จักงวดแล้วแม่
สี่แล้วจ้ะ
สี่งวดติดติดๆค่ะวันนี้ส่วนมากได้ตัวเลขมาจากหมองใดคะแม่
ค่ะ ฝันจ้ะฝันอย่างเดียว
ฝันอย่างเดียวฝันล้วนๆเลยบ่
ค่ะ
โอ้สำหรับงวดนี้แม่ฝันไป
ฝันแล้วจ้ะ
โอ้เดี๋ยวให้ เอฟ ซี มาติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ ว่างวดนี้นะคะ แม่ฝันว่าจากไหนได้ตัวใด เดี๋ยวมาฟังความฝันจากแม่นะคะ เอฟ ซี โอ้เขามาซีงวดละติครับ
เอาหัวเลขมาแม่
อ่า
ลักเทือก็เอาบ่เป็นงวดนี้ที่มันโหลดว่าหกสามมันออกหกสองสองหก
อืม จ้า
งวด
สองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ปุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ปุ๊กครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ปุ๊กสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ปุ๊กสวัสดีครับ
ค่ะ
แม่ปุ๊กสี่งวดซ้อนครับ เอฟ ซี มาตามต่อนะครับเนาะ
อ๋อสี่งวดแล้วบอกค่ะเบ้าแอม
แม่นครับเจตังครับสี่งวดแล้วครับผม
ค่ะ
เมื่อนี้มาหลายฝันเด็ดวสันครับ เอฟซี
ค่ะ
เนาะตามต่อคนฝันแม่นครับเอาแนวไหนครับแนวทางครับคุณแม่
ฝันจะฝันเมื่อคืนนี่เองจะได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเมื่อคืนนี่
ครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย
จ้ะ
สุดยอดเลยครับแม่ปุ๊กของเรา
ฝันเมื่อคืนนี่บอก
<coughs> จ้ะ
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เพราะว่าเมื่อวานนี่ไปหาเห็ดแล้วก็เลยฝัน
ครับ
ค่ะ
ฝันแบบนี่คือเก่าฝันผู้เฒ่าผู้หญิงที่เพิ่นบอกเลขหกศูนย์น่ะนะในเหรียญบาทที่มันออกน่ะ
ครับครับครับ ครับ
ครับ
ไปหาเห็ดกับแฟนเมื่อวานนี่ก็เลยมาเมื่อคืนก็เลยฝันเห็ดก็บ่ค่อยได้ดอกมันบ่มี
ค่ะ
ไปหาเห็ดกลับมาแล้วมาฝัน
จ้า
โอ้นี่ล่ะนี่ล่ะ
ฝันนี่ละเที่ยวนะไปหาเห็ดปัวก็ได้ที่ว่ามันออกนั่นที่บอกถูกนั่น
ครับ ครับ
นี่ก็ฝันคือเก่าอีกแล้วผู้หญิงคือเก่าอีกแล้วผู้เฒ่าผู้หญิง
โอ
ผู้เฒ่าผู้ยิ่ง
้ค่ะ
เพิ่นถามว่าได้อยู่บ่เฮ็ดบ่ได้ก็เลยว่าได้พอแกงอยู่ยายก็เลยว่าเที่ยวนั้นไปหาเห็ดปวก
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
เมื่อคืนเมื่อวานไปหาเห็ดละโงกกลับมาแล้วมาฝัน
อืม
จ้ะ
ครับ
ยายเราถามผู้หญิงผู้นั้นเสียงผู้หญิงผู้เก่าเลยที่เพิ่นเคยบอกเลขถูกนั่นที่เพิ่นบอกให้กลับไปเอาตอนนั้นน่ะ
โอ้บ่ค่ะ
ครับ
จ้ะไปแล้วบ่ได้เฮ็ดได้แต่เงินนั่นน่ะมาเบิ่งในเงินนี่เพิ่นบอกเลยเมื่อคืนนี่
จ้า
จะว่าฝันดีนั่น
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เลยว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกยายก็เลยว่า เอ้าบ่ได้คือบ่เอาแล้วว่า
ค่ะ
เอาหยังอีกก็เลยว่า
ค่ะ
ก็คือใส่ตัวนั้นหรือเราสิบอกเลขอีกบ่ผู้หญิงเสียงผู้หญิง
แม่น แม่นผู้เก่าบ่
แม่นเสียงผู้เก่า
ผู้ที่เคยบอกเลข
ผู้เฒ่าที่เคยบอกเลขบอกกลับไปเอาเห็ดนั่น
เกือบทุกงวดนั่น
จ้า
อืม
เพิ่นว่าคือบ่เอาแล้วล่ะว่าเอาหยังล่ะก็แนมไปเบิ่งติแล้วว่า
อืม
ก็พากันแนมลบไปข้างหลัง
ค่ะ
เขาเขียนป้ายอยู่หั่นน่ะสิแม่นเลขนั่นล่ะ
ค่ะ
เขียนป้ายแนมไปเบิ่งเอ้าเอาหยังล่ะนั่นละแล้วว่าเบิ่งเอาแล้วว่า
ค่ะ
เลขนั่นแปดห้าหนึ่ง
แปดห้า
แปดห้าหนึ่ง
แม่ สองตัวนั่นหกแปด
แปดห้าหนึ่งหกแปด
เด้อ เอฟ ซี
ผู้มักเลขคืออันแม่นี่ก็คือเซตแต่เลขเอาเพิ่นให้โชคเด้อตัวก็เลยว่า
เป็นคุณยายท่านเก่าที่งวดหนึ่งที่แม่ปลูกไปเก็บเห็ดคือกันบ่ได้เห็ดคือกันงวดน่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นบอกว่ากลับไปเอาแม่กอง
กลับไปเอาแม่กองอยู่หันเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
ค่ะ
กลับไปกัน
งวดน่ะมันออกหยังเนาะตัวเขาเต็มๆเนาะใบเนาะ
เก้าหกศูนย์
อ๋อ
งวดนั้นมันออกหกศูนย์
หกศูนย์นั่นล่ะ
หกศูนย์
มันออกศูนย์หกเนาะเพิ่นบอกหกศูนย์เนาะ
ศูนย์หกครับ
แต่ว่าเฮาก็กลับเอาเนาะ
งวดนี้เพิ่นเอาหยังมาให้แม่ปุ๊ก
เพิ่นเอาป้ายให้เบิ่งเพิ่นให้แนมเบิ่งป้ายทั้งหลัง
สี่บอกเลขว่าง่ายๆซะ
สี่บอกเลขคิดว่านะ
สี่บอกเลย
กลับไปเอาที่ละนั่นแล้วว่าอีหยังแล้วก็แนมกลับไปจังซี่นะเห็นแต่ป้ายบ่เจออยู่แปดห้าหนึ่ง
ค่ะ
กับหกแปดเลขหันนะคิดในใจ
ครับ
เป็นเลขแล้วครับเนี่ยเป็นตัวเลข
แม่นพวกเจ้าของน่ะมักเลขเนาะ
อืมคนมักเลขเนาะแม่เนาะ
ยอดครับ
มักเลขอยู่จ้ะแต่เฮาบ่ซื้อ
อืม
สำคัญได้คุณยายนี่
บอกคนอื่นซื้อเขาถือบ่บานนี่
ก็ถือเที่ยวก่อนๆพวกน้องพวกได้ซื้อเพิ่นก็ถืออยู่เด้
แสดงว่าเพิ่นเขียนใส่ป้ายให้เลย
แม่นจ้ะเขียนใส่ป้ายไว้เลยเที่ยวนั้นก็บอกให้กลับไปเอาไปเอาหยังเฮ็ดบ่มีเห็นเงินเหรียญบาทเหรียญเดียว
ค่ะ
ก็มาเบิ่งในเงินเหรียญนั่นเลขเพิ่นบอกนะ
โตใหญ่อยู่บ่ครับที่แนมเห็น
เห็นตัวใหญ่จ้ะ
ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย
เป็นสีได้ล่ะแม่
บ่จักว่าสีใดเจ้าของก็บ่ค่อยได้สนใจจังซี่
แต่ว่าที่ฟังอยู่นี่สองคลิปสามคลิปแล้วบ่เคยถามจักเทื่อว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าคนผู้ใหญ่บ่หรือว่าเป็นคนจ้อยๆหน่อยๆอ๋อ
โอ้จะจอย ผู้หญิงนั่นจะจอย
จ้อยๆหน่อย
แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าประมาณแปดสิบแล้วล่ะ
ๆโอ้
ซาเบิ่งนั่น
ค่ะ
อืม
เที่ยวนั้นคือการเที่ยวไปหาเฮ็ดปัวคือกันผู้หญิงจะจอยสูงๆบ่ได้อ้วนบ่ได้หยัง
อืม
แต่เทื่อนี้ฟังน่ะเป็นเสียงผู้เก่าแม่นบ่ค่ะ
ก็ผู้เก่าผู้หญิงผู้เก่านั่นล่ะเห็นว่าโตเพิ่น
เห็นโตเลย
เห็นโตนะ
เห็นโต
เป็น
เราบอกว่ากลับอันนี้กลับไปเอาที่ละหันไปอันนี้กลับไปเอาที่ละก็เลยหันเบิ่ง
ค่ะ
อืม
เพิ่นไปบอกบนเขาดิบ่ครับ อยู่บนภูเขาบ่
ค่ะ อยู่ในป่าบ่แม่นหลังเขาดอกแต่ในป่า
อยู่ในป่า
จ้ะจะจะออกมาแต่ไสบ่เห็นยายนั่น
ค่ะ
ว่าย่างออกมาแต่ไสแต่เห็นเรายืนอยู่หั่นน่ะ
ค่ะ
สงสัยสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่เทิงเขาเนาะเพิ่นตามลงมา
อาจจะแม่นเพราะว่าหาเฮ็ดยามใดก็ขอแหน่เด้อก็บอกเพิ่นจัง
ต้องบอกเจ้าที่เจ้าทาง
แม่นขอมาหาเฮ็ดหาหยังจังซี่ก็บอกเพิ่นนะ
เพิ่นอยากโปรดภัยเฮาเนาะ
จ้ะ
อาจจะเป็นผีป่าก็ได้เนาะ
<laughs>
ครับ เป็น
เป็นหยังก็สร้างนะถ้าเพิ่นบอกให้เราเอาจั่งซี้เนาะ
เป็นเป็นเจ้าที่เจ้า
แม่นค่ะ
เจ้า
ทาง
แม่น
ที่นั่นล่ะอาจจะแม่น
นั่นล่ะ
แม่น
เจ้าที่ในป่าในหั้นล่ะ
เจ้าที่เจ้าทางนั่นล่ะที่เพิ่นรักสมรักษาเขา
เจ้าที่ผี
แม่นจ้ะ
หน่วยนั้นอยู่เนาะ
ป่า
จ้ะ
อืม
ไปไสเขาไปหาหยังในป่าเราต้องขอเบิดนั่นล่ะ
อืม
เวลาไปต้องบอกต้องขอบเนาะแม่เนาะ
แม่นต้องขอเพิ่นนะ
บ้านเพิ่นใกล้ภูเขาเด้นี่ใกล้ๆกับฝั่งลาว
แม่นบ่
แม่นจะขึ้นไปก็แม่นป่าเห็ดโลดเดะ
เด้นี่
ครับ
เฮ็ดไรบ่แม่
ก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ เพราะว่าหลายบ้านมาหา
อืม จ้าอ่ะเดี๋ยวเบิ่ง
ตัวเลข
แปดห้าหนึ่งกับหกแปดครับผม
ตัวเลขของแม่ปุ๊กนะคะ
ครับ
แม่นเห็นจั่งซี้ล่ะในป้ายที่เพิ่นบอกให้หันกลับไปเอานั่น
โอ้ย เห็นจังไดแม่เห็นจังสี่บ่
แม่น ก็สิ
อ๋อ
ทั้งบนทั้งล่างตั่วคิดว่าแนวมักเลขเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เคยบอกแบบนี้มาก่อนแล้ว
แปดห้าหนึ่งแล้วก็หกแปดนะคะ
แม่นจ้ะเพิ่
ครับ
เอฟซี
นเคยบอกให้กลับไปเอาจั่งซี้ล่ะ
หันเอาลงมาเลยค่ะแม่ปุ๊กมันบังหน้า
แม่นบ่
ลงวางใส่ตักแม่เลย
แม่นบ่จ้ะ
เอ็นไปนิดนึง เอ้ย นั่นแหละโอเคค่ะ
เพิ่นก็บอกชัดเจนนะครับ
ชัดเจนอยู่หรือเพิ่
ครับ
เป็นตัวเลข
นสิให้
กลับไปเอา
ตัวนี้ด้วย
โชค
แม่เพิ่นว่า
พี่น้อง
บ่จ้ะ
บ่ครับ
สรุปตัวเลขนะคะเอฟ
แต่เก่าถ้าเพิ่นสิให้โชคก็จั่งซี้ล่ะ
ซี
ครับแม่ปุ๊กก็เลยหันหลังกลับไปเลยแม่นบ่
ก็หันกลับไปเบิ่งจั่งซี้
ครับก็เลยเห็นป้าย
ก็เห็นป้ายก็เลยเบิ่ง
แปดห้าหนึ่งหกแปดนะคะเอฟ
ครับ
ซี แปดห้าหนึ่งแล้วก็หกแปดนะคะ
เห็นตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า เห็นตัวนี้ล่ะ
แปดห้าหนึ่งกับหกแปด
จ้า
อาย้ำเป็นแนวทางเด้อพี่น้องใส่สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ในความฝันมันบอก นั่นมื้อเช้านี่มากก็ตื่นขึ้นมาก็เห็นอีหลี
คุณแม่หันมาทางผมจักหน้อยเนี่ยครับขอแป๊บหนึ่งนะครับ
เห็น เห็นยังไงครับเออโอเค
ครับตัวนี้ก็ได้คนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
จ้าแม่ขอบคุณหลายๆจ้าแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเอาขึ้นได้ผมสิ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ย้ำเป็นเพียงแนวทางขอให้ใช้สติ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ